พูดถึงปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ขอโฟกัสไปที่จังหวัดเชียงใหม่เลยครับ เพราะว่าฝุ่นหนาแน่นปกคลุมทั้งจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆของที่นั่นเนี่ยมาจากหมอกควันไฟป่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟป่าที่มันอยู่บนดอยสูงห่างไกล เจ้าหน้าที่จะเดินเท้าขนน้ำเข้าไปดับไฟนี้ก็ทำไม่ได้ ทำให้ไฟมันก็ยิ่งลามลุกต่อเนื่อง ตอนนี้ที่พอจะทำได้ก็คืออาศัยเฮลิคอปเตอร์บินโปรยน้ำทางอากาศเอาครับ สถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอฮอดได้ส่งผลให้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งสูงเกือบ สี่ เท่าเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้ว พี เอ็ม สิบ ก็สูงถึง สองร้อยสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะที่ดัชนีคุณภาพอากาศหรือว่า เอ คิว ไอ พุ่งขึ้นไป สองร้อยเก้าสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คือสภาพอากาศแย่มากอะทำให้ในอำเภอฮอดต้องรีบทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ขอเฮลิคอปเตอร์เข้าไปดับไฟป่าบนภูเขาสูงลาดชันและอยู่ห่างไกล จนเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเดินเท้าเข้าไปถึงได้ ผู้ว่าก็เลยรีบสั่งการขอเฮลิคอปเตอร์ของปภ.แล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขึ้นบินตักน้ำจากประตูระบายน้ำแม่สอย อ่างเก็บน้ำบ้านวังลุงใหม่ และอ่างเก็บน้ำบ้านโปร่งเข้าไปโปรยดับไฟ เพื่อจะลดหมอกควันในพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับ ทีนี้มันไม่ใช่แค่ไฟป่าตรงอำเภอฮอดนะสิมันมีการเผาในพื้นที่การเกษตร แล้วก็การทำไร่เลื่อนลอยอยู่ในอีกหลายอำเภอประกอบกันเข้าไปด้วย สำคัญก็คือว่าพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่ไปอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติและป่าอนุรักษ์ด้วยนะ คือเข้าไปทำเกษตรในป่าทำไร่เลื่อนลอยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะ ยังเข้าไปเผาอีก มีมากถึง เจ็ดสิบเจ็ด จุด ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยจังหวัดเชียงใหม่มียอดสะสมของจุดความร้อนตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนครึ่งด้วยซ้ำปาเข้าไป เก้าร้อยสามสิบห้า จุดแล้วครับ ขณะที่กองทัพภาคที่สามเขานำเฮลิคอปเตอร์พร้อมอุปกรณ์ถุงบรรจุน้ำแบบพับได้หรือว่า Bambi Bucket ซึ่งจริงๆเนี่ยอยู่ระหว่างบินฝึกซ้อมในสถานการณ์จริงนะครับ เอามาขึ้นไปช่วยดับไฟป่าที่เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลกนะเข้าไปดับไฟป่าสองจุดในพื้นที่จนตอนนี้ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ ส่วนค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยหลังจากที่ดับไฟเอาไว้ได้ก็ลดลงมาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วคุณภาพอากาศตอนนี้อยู่ระดับปานกลางครับ